ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาสู่รายการควันหลงคอมเมนต์ของแฟนบอลอีกเช่นเคยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแชมป์ FA คัพของเราแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถคว้าแชมป์ชนะแมนยูไปได้2ประตูต่อ1ครับ แต่วันนี้ทีมงานของเราได้รวบรวมคอมเมนต์หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ชนะแมนยูไปนะครับว่ามีคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปลองฟังดูกันเลยครับผมคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าฝันดีค่ะ โอ้โห แสดงว่าเจ็บปวดน่าดูเลยครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เดินหน้าสู่ทริปเปิลแชมป์เต็มตัวซีซั่นนี้ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับผมลุ้นอีกหนึ่งแชมป์ว่าจะสามารถชนะอินเตอร์ได้ไหมครับผม คอมเมนต์ต่อไปครับ แฟนแมนยูคิดว่าเข้าไปก็น่าจะไม่รอด แต่ก็ดีใจที่ได้เข้าชิงได้เผื่อวันนั้นฟลุกชนะ ยินดีกับซิตี้ด้วยครับ โอ้โห คอมเมนต์นี้สุดยอดเลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฟลุกชนะ ยินดีกับซิตี้ด้วยครับแหมมันคงไม่ฟลุกหรอกมั้งครับ ดวงแลกดวงกันเลยครับทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ โดนตบเปิดหัวซีซั่นอีกแล้วมั้งนอนคอมมูนิตี้ชิล <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับ We are the champion สุดยอด โอ้โห วันนั้นบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับ ใครได้ดูแมตช์เมื่อกี้แบบว่า บอกเลยว่าแอดก็ยังบอกเลยว่าสนุกมากๆครับผม บอกเลยว่ามันสุดขั้วแล้วฮะแลกกันไปแลกกันมา ใช้โอ้โหหลายเทคนิคหลายอย่างมากครับในการต่อสู้กันในแมตช์นี้ครับ แต่ก็ผ่านมาด้วยดีครับผมยินดีด้วยสำหรับซิตี้ครับผม ก็คอมเมนต์ต่อมากุนโดกันฮีโร่กดแมนยูไป 2 ประตู 2 แชมป์แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้วยที่ 3 รออาทิตย์หน้าครับผม โอ้โห บอกเลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เป็นศึกใหญ่เลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานนะครับ บอกเลยว่า 2 คู่นี้ชิงแชมป์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ใครพลาดก็คง โอ้โห เศร้าใจนะครับผม อ่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ กองกลางคนอื่นอาจจะเก่ง พาบอลตัดบอลแทงบอลทะลุช่อง แต่กุนโดกันแม่งครบเครื่องจริงๆ ยิงแถว2โคตรดี นัดไหนกองหน้ายิงไม่ได้ กูยิงเอง เก่งจริงๆนะกุนโดกัน เป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ ไม่แพ้เดบรอยโครส โมดริชเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ปีนี้ 3 แชมป์สมใจเป๊ปเนี่ยยินดีด้วยล่วงหน้าเลย แมนยูกองหน้าต้องจริงจังแล้วนะ ตัวไหนเสริมได้ก็ต้องรีบเสริมคอมเมนต์ต่อมาครับแมนซิตี้เล่นได้ตามมาตรฐานตลอด ต้องให้เครดิตเป๊ปเลย ขอให้ทริปเปิลแชมป์นะครับ จากแฟนแมนยูเสียดายแทนแมนยูคงต้องเสริมตัวอีกเยอะกว่าจะไล่ตามทัน ต่อมาครับซิตี้สมควรเป็นแชมป์ผมแฟนแมนยูยอมรับว่ายังห่างซิตี้อีกเยอะครับ โอ้โห ไม่ขนาดนั้นครับผม คอมเมนต์ต่อมาครับเดเกอาเปิดมีลูกไหนแม่นบ้างซานโชเล่นแบบนี้ให้ฟานกุนโดลงยังดีกว่า อีริกเซนประกบหลวมทั้งสองลูก บรูโน่เล่นยากเสียบอลเยอะ วานบิสซากาเล่นได้แค่เท้าขวาจริงๆ ต้องยอมรับว่าเรายังห่างกับเขาเยอะ เข้าใจเทนฮากเลย เปลี่ยนใครลงไม่ได้ ตัวมีแค่นี้บอร์ดต้องเสริมให้ต่อเนื่อง สู้ๆกันไปครับคอมเมนต์ต่อมาครับ เพื่อนรักสีแดงเชียร์ไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ แข่งแค่2ทีม แต่มีทีมตกรอบมาเม้นสภาพ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณเรือใบที่ทำให้โลกสงบสุข ไปลุ้นใบที่ 3 UCL คอมเมนต์ต่อมาครับ ยุคป๋าสีแดงเต็มเมืองเชสเตอร์ ยุคเป๊ปสีฟ้าเต็มแทน เมนต์ต่อมาครับ ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับ รอบต่อไปเอาแชมป์ยูฟ่ากลับมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์เราให้ได้นะครับ ต่อมาครับทำดีที่สุดแล้วครับ1ถ้วยถือว่าโอเค คอมเมนต์ต่อมาครับ เป๊ปไปคุมลีกอื่นบ้าง ให้ทีมอื่นได้เกิด โหดเกิน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ เต็มที่แล้วปีหน้าลุยกันใหม่ ยินดีกับแฟนเรือใบสีฟ้าด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมกันมาจากทีมบอลอบต.ที่เราได้สรรหาตามเพจ หรือไม่ก็ตามคอมเมนต์ต่างๆใน YouTube หรือที่อื่นๆนะครับที่เราหามาได้ เพื่อนำมาเสนอคอมเมนต์ให้ทุกคนได้รับได้ชมได้ฟังกัน หลังจากเกมที่ผ่านมาว่าแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ครับ กดหัวใจ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะค่อยๆพัฒนาและก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อสร้างสีสันให้วงการฟุตบอลของเรามีความสุขตลอดไปครับบอลอบต.ครับผม ขอบพระคุณครับ